สวัสดีครับทุกคน ถ้าพูดถึงลูกเรือของราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์ หลายคนคงนึกถึงเรลลี่มือขวาผู้แข็งแกร่ง แต่รู้หรือไม่ ยังมีอีกหนึ่งตำนานที่ซ่อนตัวอยู่ ล่าสุดวันพีชได้เปิดตัวสคอปเปอร์กาบันอย่างเป็นทางการ โจรสลัดที่ว่ากันว่ามีพลังเทียบเท่ากับโรเจอร์และเรลลี่ และเรื่องราวของเขาในภาคเอลบัฟจะเปลี่ยนเส้นทางของลูฟี่ไปตลอดกาล และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ในขณะนี้วันพีชกำลังดำเนินเรื่องในภาคเอลบัฟ ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามจากแฟนๆ ทุกตอนที่ออกมาสร้างกระแสฮือฮา และแฟนๆ เองก็มีความคาดหวังสูงกับภาคนี้ แต่แทบไม่มีใครคิดว่ามันจะยอดเยี่ยมถึงขนาดนี้ ล่าสุดอาจารย์ โอดะได้เผยข้อมูลสำคัญที่ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นสุดขีดนั่นคือ การเปิดตัวของสคอปเปอร์กาบัน อดีตลูกเรือของราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์ และบุคคลที่ได้รับการกล่าวขานว่ามีพลังระดับเดียวกับซิลเวอร์เรลลี่ สคอปเปอร์กาบันมือซ้ายแห่งราชาโจรสลัด การเปิดตัวของสคอปเปอร์กาบันเกิดขึ้นในวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่เขาปรากฏตัวในไทม์ไลน์ปัจจุบันของเรื่อง ก่อนหน้านี้เขาเคยปรากฏในเหตุการณ์ย้อนอดีตหลายครั้ง แต่ข้อมูลของเขายังคงเป็นปริศนา แฟนๆ ได้รู้จักชื่อของเขาครั้งแรกในตอนที่ สิบเก้า แม้ว่าตอนนั้นจะยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขาเป็นใคร หรือแม้แต่ชื่อของเขาคืออะไรต่อมาอาจารย์ โอดะได้เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอดีตสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ ผ่านวิเวอร์การ์ด อย่างไรก็ตาม จุดสนใจหลักของเรื่องราวในอดีตมักอยู่ที่โอเด้ง ทำให้สคอปเปอร์กาบานไม่ได้รับบทบาทที่โดดเด่นมากนัก แต่ตอนนี้อาจารย์ โอดะได้นำตัวละครนี้กลับมา และเขาจะมีบทบาทสำคัญอย่างแน่นอนในภาคเอลบัฟ หนึ่งในเรื่องราวที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ก็คือ ตำนานของสคอปเปอร์กาบัน ซึ่งได้รับฉายาว่าผู้กลืนภูเขา ในอดีตขณะที่โรเจอร์ล้มป่วยกาบันเป็นผู้พาเขาไปยังยอดเขาแห่งหนึ่งเพื่อรักษา แต่โชคร้ายที่พวกเขาถูกล้อมโดยกลุ่มโจรสลัดที่หมายจะสังหารโรเจอร์ อย่างไรก็ตาม กาบันสามารถจัดการศัตรูทั้งหมดได้เพียงลำพัง โดยใช้ขวานคู่ของเขาในการกวาดล้างศัตรูจำนวนมาก และสร้างความเสียหายจนภูเขาทั้งลูกกลายเป็นซากปรักหักพัง นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาได้รับฉายานี้ และเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังอันมหาศาลของเขา ยิ่งไปกว่านั้น ตามคำบอกเล่าของเหล่ายักษ์ สคอปเปอร์กาบันถูกยกให้เป็นตำนานที่มีชีวิตและอยู่ในระดับเดียวกับโรเจอร์และเรลลี่ นี่แสดงให้เห็นว่าเขามีความแข็งแกร่งที่อาจเทียบเท่ากับราชาโจรสลัด สคอปเปอร์กาบันจะเป็นไกด์ให้กับลูฟี่ แฟนๆ ต่างคาดเดามานานว่ากาบันจะถูกแนะนำให้เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีบทบาทสำคัญต่อการเดินทางของลูฟี่ เช่นเดียวกับที่ครอกคัสทำหน้าที่เป็นไกด์ในจุดเริ่มต้นของแกรนไลน์ และเรลลี่เป็นไกด์ที่หมู่เกาะชาบอนดี ตอนนี้กาบันได้ปรากฏตัวในโลกใหม่ และดูเหมือนว่าเขาจะทำหน้าที่เป็นไกด์คนสุดท้ายที่ช่วยให้ลูฟี่เข้าใกล้วันพีชได้มากขึ้น ข้อมูลที่เปิดเผยในตอนล่าสุดระบุว่ากาบันอาศัยอยู่ที่เอลบัฟมากว่า ยี่สิบ ปี โดยใช้ชื่อว่ายาซัง กาบันเรียกตัวเองว่าเจ้าแห่งรัก ซึ่งเปรียบเขาเหมือนกับซันจิ และมีภรรยาชื่อริปลีย์ รวมถึงมีลูกชายวัย ยี่สิบ ปี ชื่อโคลอน นี่ทำให้เขากลายเป็นตัวละครที่มีมิติมากขึ้น และเพิ่มความน่าสนใจให้กับบทบาทของเขาในภาคเอลบัฟ สคอปเปอร์กาบันแข็งแกร่งพอจะสู้จักรพรรดิได้หรือไม่ แม้ว่าในวัยปัจจุบัน กาบันอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่ากับพวกจักรพรรดิ แต่ในช่วงรุ่งเรืองของเขา เขาน่าจะเป็นคู่แข่งที่น่าเกรงขามสำหรับทุกคนในช่วงนั้น เช่นเดียวกับเรลี่ ที่เคยกล่าวว่า เขาไม่สามารถเอาชนะหนวดดำในสภาพปัจจุบันได้ แต่หากเป็นในอดีตเรลี่อาจมีโอกาสชนะ และแน่นอนว่ากาบันก็น่าจะอยู่ในระดับเดียวกัน ตอนนี้คำถามที่แฟนๆต่างเฝ้ารอก็คือ กาบันจะทดสอบลูฟี่อย่างไร และเขาจะเป็นพันธมิตรหรือศัตรูในเส้นทางสู่การเป็นราชาโจรสลัดของลูฟี่กันแน่ และหากต้องการติดตามตอนล่าสุดของวันพีซสามารถอ่านได้ผ่านวิสมีเดีย แอปโชเนนจัมและมังงะพลัสอย่างเป็นทางการ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ได้รับการเผยแพร่แล้ว และตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ จะออกในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า แฟนๆวันพีซพร้อมหรือยังที่จะได้เห็นสคอปเปอร์กาบันโชว์พลังอย่างเต็มที่ บทบาทของเขาในเอลบัฟจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องแน่นอน มาร่วมพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ